อึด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 
ต้องงามเกียบแล้วเจ้า
อื้อหือสุดยอดครับปลาไม่จะใส่งาม
เออนั่นแหละ ดูดีดูเก่งเก่งเลยเว้ยใส่ใส่น้ำบ่รีบ
อื้อหือสุดยอดเลย เอาละครับอ่าสวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ อ่าที่เข้ามารับชมนะครับในคลิปคลิปนี้นะครับ เมื่อนี้ครับอ่าพามา ลงหนองครับ สูบหนอง มาเอาบรรยากาศ กินข้าวท่งครับ อ่าตอนนี้ก็กำลัง เริ่มเก็บปลาครับ ผู้แท่งเอียนกับแท่งเอียน เอียนหรือว่าปลาไหลครับอันเดียวกันนะครับ เนี่ยครับมันก็เริ่มทยอยเก็บปลาก็ได้ค่อนข้างหลายโตแล้วนะครับปลาไม่จะใส่งามครับ เป็นปลาคอนะครับส่วนมาก จะใส่งามๆใส่บิ๊กๆเลย โอเคนะครับผม
แรงวัดที่บ้านเอาขอนทุบไป เฮ็ดหยังวะ
โอ้ของแท้เลย
ตายวัดนะ อ้าวปวดลูกกับ มันอันนั้นแล้วมันเหย้าหรอกกำ
อืม ก็แต่แบบรุ่น ใส่งามๆเลยเว้ย
นี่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  โอ้ยไม่นี่ตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวมันลงมานี่บ่
โอ้ยแต่แต่แต่ ตัวนึงลงไปใส่
มันจับกระสุนอยู่ในถังมือมันบอกเลย เอาเอาเอา
ถังไงที่ล่ะ
เอามาไปเทศแต่คู่เอาเย่ เอาเอาปลาไปเทอ่ะพี่อ่างน้องมาเนี่ย โอ้ยกับผักนั่นนะแม่เหรอเนาะโอ้ยตายแล้ว ตอนไปตัดต่อคนยังอยู่ห่า บ่มีตัดต่อรุ่นได้ต่อไป เอาอย่างเดียวเลย
เอา
ตัดต่อไปเลย
มาแล้วครับ
จะไทยมันเห็นงานด่ากันบินก็เก่าสิเหลือง
โอ้ ย อึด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 
ต้องงามเกียบแล้วเจ้า
อื้อหือสุดยอดครับปลาไม่จะใส่งามๆอ่า
ต้องผิวได้เห็นงามด่า
โอเคครับ ตอนนี้บรรยากาศตอนนี้คือการเก็บปลาครับผม ปลาก็มีแต่ใส่งามๆครับ เนี่ยครับใส่ปลา อื้อหือ สุดยอดเลยครับใส่บิ๊กๆทั้งนั้นเลย อ๋อ เก็บไปค่อนข้างที่จะ ใกล้ที่เบิดแล้วครับ
ลุกงัก
บรรยากาศตอนนี้มากินข้าวท่งน้ำกันครับปลาใส่ปลาคอใส่งามๆเลย ใส่โลใส่โลเลยครับ
ผู้ว่าว่าตัวใหม่ยุติหุ่นตี เย็นก่อนมาตั้งแต่คนเวลามาตั้งเสียเอารถ
ส่วนนี้เป็นทีมงาน เก็บปลาซิวครับ
กุ้ง
เก็บกุ้งเก็บปลาซิว
กุ้งเยอะกุ้งเยอะ
ให้ปะ อือหือ
อยู่ในนี่แหละ กุ้งลายอยู่เด้
อืม เทิงกุ้งเทิงซิวเต็มเลย นี่เป็นแผนกเก็บปลาหน่อยครับ
มันก็ถือว่า อยู่มาจนหัวปีนี่ได้ซ้ำได้แล้ว
นั่นตัวนึงน่ะแม่นบ่ยุ่งยกอยู่
พูดไปอ้ำ
ละเพราะว่าเออนั่นละ เก่งเก่งเลยเว้ยใส่ใส่น้ำบ่รีบ
อื้อหือ โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยแต่ใส่คักๆแม่ นี่จะรุ่นนี้เลยเนาะ
คอตัวงามอยู่
นี่จะใส่แบบ สุดยอดเลยว่ะ อือ
เอ้า
ของแท้แล้วครับอยู่ในนี่ ที่เป็นปลายังท่านล่ะ
มันผมร้านที่กลับมาพี่เขานี่
จกเบิ้งอามจกเบิ้ง
ก่อนเขาเรื่อยก่อนเขาเรื่อย โอ้ยลูกก็บ่ได้รับตุ่ม
เอียนเอียน ปลาไหลปลาไหล
ตาเหลี่ยมโม่โม่
ตัวนี้เป็นการ แทงเอียนไปนำครับ
ไปไปไป
อยู่
เฮ้ยล่ะ
ซุ่นยุนบ่
ปลาไหล
ตัวใหญ่
ปลาไหลเหี้ยอะไรมีเกล็ด
หึ
ทุบที่ละมึง
สงสัยอะไร อะไรกูเด็กกูตัวใหญ่
โอ้โห ปลายัง ปลายังนั่นปลายังนั่น ปลาไหลมีเกล็ด มันบ่เป็นปลาไหลเด้นี่
โอ้ยว่า
ปลาไหลมีเกล็ดครับ
ดังดังปุ่งบ่ทันหยาบหยาบ
เดี๋ยว เอาเป็นแท่งนี้ไงไปหมดเลย
ได้ได้ ว่าจะบอกได้เบิดละ
มันนำเอียนครับเพิ่นนี่
ท่านท่านเลยบ่จ้า
เดี๋ยวอยู่นี่นี่แหละ มันยังอยู่หันละให้ว่าตัวบอลกันถือหางมันยังอยู่แถวของเก่า
อ้าวเริ่ม ทยอยเก็บแล้วครับ ยังยังยังเหลือแต่ผู้แท่งเอียน เป็นแต่พ่อโตวะ มีเปอร์เซ็นต์ติ อ่ะโอเคนะครับอ่าสำหรับ อ่าคลิปคลิปนี้ครับก็คงติพักไว้สำเร็จก่อนครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผมเมื่อนี้เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งซื่อครับ การสูบหนองเก็บปลาครับ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับผมขอบคุณครับ